สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิงเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า วันนี้นะคะพิงอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ ของเรานะคะตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี2สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ คุณลูกค้า ลูกค้าท่านใดนะคะที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าวันนี้นะคะพี่จะพาคุณลูกค้ามาดูรถที่เข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้ที่อยู่ข้างหน้าพิงนี่เลยนะคะ เป็นรถ Toyota Vios นะคะ 1.5 TRD ปี 2012 นะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะสำหรับคันนี้นะคะเพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 280,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ติดฟิล์มรอบคันชุดแต่งรอบคันกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ต้องรีบเข้ามาดูรถตัวจริงที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าติดต่อพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 704 3253 นะคะ เข้ามาสอบถามนะคะ หรือสนใจรถรุ่นไหนสอบถามพิงได้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถเข้ามาใหม่ๆนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้นะคะ ที่มีรายได้นะคะ เป็น 2 เท่าของค่างวดนะคะ ลูกค้ารายได้ที่อยู่ประมาณ 15,000 บาทนะคะ สามารถซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวพิมจะพาคุณลูกค้านะคะ ไปดูรายละเอียดภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะกระจังหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ คุณลูกค้า2ชั้นนะคะ ไฟหน้านะคะทั้ง2ดวงนะคะ จะเป็นแบบ multi reflector นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านล่างจะมีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับสเกิร์ตที่อยู่ด้านหน้านะคะ คุณลูกค้าชุดแต่งรอบคันกันเลยทีเดียวคุ้มมากนะคะ ในส่วนของล้อนะคะจะได้เป็นล้อแม็กนะคะยางปี 2019 นะคะแม็กขอบ 15 นะคะ คุณลูกค้ามีไฟเลี้ยวนะคะ ติดกับตัวถังรถมาให้นะคะ คุณลูกค้าในส่วนของมือจับนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะสำหรับคันนี้ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ กระจกนะคะเป็นกระจกแท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ ได้เป็นปี 2012 ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของไฟท้ายนะคะ จะได้เป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับสเกิร์ตนะคะ ด้านหลังแล้วก็สปอยเลอร์มาพร้อมเลยนะคะ มาพร้อมกับ ระบบเซ็นเซอร์ 2 จุดนะคะ แล้วก็กล้องถอยหลังนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ คุณลูกค้ามาดูกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ปี 2012 นะคะ เพชรยนต์นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ราคา 280,000 บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยสำหรับคันนี้ยังไม่ติดจองนะคะ ลูกค้าท่านใด สนใจต้องรีบเข้ามาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์ตัวจริงได้เลยนะคะ มาลองขับรถมาลอง test drive กันได้นะคะ คุณลูกค้าคันนี้บอกได้เลยว่าออปชั่นจัดเต็มครบเครื่องแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจต้องรีบเลยด่วนมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าผ่อนสบายๆเริ่มต้นเพียงแค่ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้านะคะ ไปดูรายละเอียดภายในรถกันเลยนะคะ ตามพิงมาเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ คุณลูกค้าก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะพวงมาลัย 3 ก้านนะคะ มาพร้อมกับจอทัชสกรีนนะคะ คุณลูกค้าและแอร์ปรับด้วยมือนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นเบาะหนังบอดี้โทนสีดำตัดด้วยขอบๆนะคะ จะเป็นสีแดงเป็นผ้ากำมะหยี่นะคะ คุณลูกค้า two-tone ภายในนะคะ จะเป็นสีแดงตัดด้วยสีดำนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจต้องรีบเลยนะคะขับไปไหนปลอดภัยมีแอร์แบ็กให้ 2 คู่หน้านะคะ two-tone ภายในสวยงามมากนะคะสำหรับคันนี้พิงค์บอกเลยว่าสวยจัดเต็มแน่นอนนะคะคุณลูกค้า ภายในด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางนั่งได้สบายนะคะ คุณลูกค้า ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่วางแก้วมาให้นะคะ ของฝั่งนู้นก็มีค่ะคุณลูกค้า ท่านใดสนใจต้องรีบเลยนะคะ สวยงามมากนะคะสำหรับคันนี้พิงค์บอกได้เลยว่าออปชั่นครบเครื่องจัดเต็มแน่นอนนะคะคุณลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะ ตามพิงค์มาเลยค่ะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะบอดี้โทนสีดำนะคะ ตัดด้วยสีแดงผ้ากำมะหยี่นะคะคุณลูกค้า ตรง ผู้โดยสารนะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะ คุณลูกค้า นั่งสบายมากเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเห็นกันชัดๆเลยนะคะออปชั่นจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าตรงนี้นะคะ คุณลูกค้าก็จะเป็นที่วางแก้วนะคะ แล้วก็ที่ห้อยสินค้ามาให้นะคะ คุณลูกค้าพื้นที่ด้านหลังของเขานะคะ กว้างขวางมากนะคะ นั่งสะดวกสบายมากเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมกับจอทัชสกรีนด้วยนะคะ คุณลูกค้า ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถที่ผ่อนสบายๆเริ่มต้นที่ 5,000 บาทนะคะ คันนี้นะคะเพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา 280,000 บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าออปชั่นครบเครื่องจัดเต็มนะคะ ติดฟิล์มรอบคันและยังไม่พอนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันกันเลยทีเดียวนะคะ เป็นเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังของ TRD นะคะ คุณลูกค้าชุดแต่ง TRD แท้ๆเดิมจากโรงงานกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดู รายละเอียดของภายในที่เก็บสัมภาระแล้วก็ภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะมีถาดรองสินค้ามาพร้อมนะคะ คุณลูกค้าเรามาดูอุปกรณ์พร้อมๆกันเลยนะคะ มาพร้อมกับยางอะไหล่นะคะ ถุงเครื่องมือแม่แรงนะคะคุณลูกค้าครบเครื่องกันเลยนะคะสำหรับคันนี้มีถาดรองสินค้ามาให้นะคะ สามารถบรรจุสินค้าได้เยอะเลยนะคะคุณลูกค้า เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของ ภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ ตามพิมพ์มาเลยค่ะ ในส่วนของภายในห้องเครื่องนะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้จากน็อตนะคะรอยเม็ดอาร์ตนะคะ แบตเตอรี่ใหม่ๆกันเลยทีเดียวคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะรอยเม็ดอาร์ตในฝั่งนี้นะคะ คุณลูกค้า ทุกอย่างครบเลยนะคะ คุณลูกค้าไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง 1.5 ลิตรนะคะ คุณลูกค้าคะมาดูในส่วนของน็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะคะรอยเม็ดอาร์ตนะคะ ซีลเดิมทุกอย่างนะคะ สติกเกอร์มอกอยู่ครบนะคะรอยเม็ดอาร์ตทุกตัวนะคะ อยู่ครบนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เข้ามาดูรถได้นะคะ รถของเรานะคะ ไม่มีการชนหนักตัดต่อเป็นสีพลิกคว่ำหรือกอไม้ใดๆทางซีลเป็นลบเดิมๆแท้จากโรงงานนะคะ คุณลูกค้ารับประกันได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจ Toyota Vios นะคะ 1.5e นะคะ TRD นะคะ ปี 2012 นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นสีบอนเงินนะคะ เพชรยนต์ขายอยู่ที่ราคา 280,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลย ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ คุณลูกค้า ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจที่เข้ามาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า 350 คันนะคะ คุณลูกค้ามาเลือกมาขับรถกันได้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับเพชรยนต์นะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะข้าราชการนะคะ พนักงานบริษัทนะคะรัฐวิสาหกิจค้าขายรับเหมานะคะ สามารถออกได้นะคะ จบทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ และลูกค้านะคะที่ติดเครดิตนะคะ สามารถออกได้นะคะ เพียงแค่ลูกค้าอยู่ในเงื่อนไขของ leasing เท่านั้นนะคะ คุณลูกค้า ลูกค้าท่านใดที่จะเข้ามาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ติดต่อพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 0827043253 นะคะ คุณลูกค้า ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าย้ำอีกทีนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Toyota Vios นะคะ 1.5 TRD Sportech นะคะ ได้เป็นปี 2012 นะคะ เพชรยนต์ขายอยู่ที่ราคา 280,000 บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้า ผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,000 บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจชุดแต่งรอบคันสวยงามคันนี้นะคะ ต้องรีบเข้ามาดูติดต่อพิงได้เลยนะคะ ย้ำอีกทีนะคะ เบอร์พิงนะคะ 0827043253 นะคะ คุณลูกค้า แล้วพิงจะมารีวิวรถคันไหนให้คุณลูกค้าดูนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ